สวัสดีค่ะ แอมเนเจน้อยนะคะ เปิดร้านนะคะ เปิดร้านอยู่ตลาดลาว ตรงข้ามประตูสิบวัดพระธรรมกายนะคะ ติดต่อสอบถามทาง inbox ได้เลยนะคะ มีฐาน ฐานแก้วนะ เป็นฐานบัวนะคะ มีฐานใหญ่ฐานเล็กนะ สอบถามได้เลย สมฐานะมากๆเลยนะคะ วางดวงแก้วนะคะ วางดวงแก้วทั้งดวงเล็กดวงใหญ่เลยนะคะ สวยมากๆเลย สว่างมากๆเลยนะคะ มีดวงแก้วอุดมบรมพุทธจักร ดวงแก้วอุดมบรมพุทธเจ้า ดวงแก้วอุดมบรมทรัพย์นะคะ ดวงแก้วอุดมบรมทรัพย์นะคะ แล้วก็อุดมบรมจักรนะคะ มีจักรแก้วนะ แล้วก็จักรแก้วชื่ออุดมบรมบรมจักรนะคะ อุดมบรมจักรนะคะ แล้วก็ชื่อสัตตรัตนะนะคะ แล้วก็ดวงแก้วอุดมบรมทรัพย์นะ ดวงแก้วอุดมบรมพุทธจักร ดวงแก้วอุดมบรมพุทธเจ้านะคะ แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่ด้วยนะคะ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ มีเส้นผมหลวงปู่ด้วยนะคะ ในประวัตินะส่งให้ดูให้อ่านแล้วพอเป็นพิธีนะคะ สามารถสนใจนะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะ